Coming soon.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาเจอกันเป็นประจำแบบนี้อีกเช่นเคยนะคะช่วงเวลาแบบนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามีหนังเรื่องอะไรเข้าฉายกันบ้างทั้งในช่วงของ Next Change New Release แล้วก็ Now Showing นั่นเองค่ะและยังรวมไปถึงกับ True ไอ ดี Playlist ด้วยนะคะและอีกอย่างค่ะที่น้ำยังคงยืนยันเช่นเดิมนะคะนั่นก็คือโปรแกรมหนังของเราที่แน่นขนาดเหมือนอย่างหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
Coming soon.
คุณผู้ชมคะไปดูหนังเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะที่ชาวเน็ตเนี่ยเขายกให้เป็นจดหมายเหตุเป็นหนังบันทึกประวัติศาสตร์ยุคใหม่ที่รวบรวมเอาเหตุการณ์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นประเด็นร้อนในสังคมค่ะปัญหาบ้านเมืองแล้วก็ยังรวมไปถึงไวรัลที่เป็นกระแสที่เกิดขึ้นในยุคนี้มาไว้ในหนังในจักรวาลหอแต๋วแตกเป็นหนังที่ควรดูนะคะเพื่อเป็นการสรุปช่วงยุคยุคหนึ่งในแบบคลายเครียดล้อกับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างโควิดจะเกิดอะไรขึ้นในหนังเรื่องนี้กันบ้างนะคะลองดูตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะในหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่
โดยเฉพาะเรื่องโควิด ที่อื่นที่เขาฉีดกันหมดแล้ว มีที่เนี้ยไม่ได้ฉีด ฉีดก็ฉีดไม่ครบ เขาจะให้ฟรีมึงก็ไม่เอา
แน่ ๆ เลยมึงด่าบิ๊กตู่
ด่ามึงนี่แหละ
หอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่นำแสดงโดยจตุรงค์พลบูรณ์เจริญพรอ่อนละไม้ณฉัตรจันทพันธ์และบุหงาวลัยคงขวัญกำกับการแสดงโดยพจน์อานนท์เริ่มฉายสองธันวาคมนี้ค่ะ
Coming soon.
ส่วนตัวอย่างใหม่ในวันนี้นะคะเราไปดูน้องทอมฮอลแลนด์ในบทบาทใหม่หนุ่มนักล่าสมบัติเนธานเดรกกันค่ะที่เขาเนี่ยจะออกทริปครั้งแรกพร้อมด้วยวิกเตอร์ซัลลิแวนครูฝึกที่จะคอยช่วยเหลือเขานั่นเองค่ะซึ่งการออกผจญภัยของเขาในครั้งนี้นะคะนอกจากจะตามล่าหาทองแล้วเขายังหวังว่าอาจจะได้เจอกับพี่ชายที่หายตัวไปในระหว่างการล่าขุมทรัพย์อีกด้วยและยังต้องรับมือกับวายร้ายในระหว่างทางนะคะงานนี้ค่ะได้ผจญภัยกันมันแน่นอนเราไปดูตัวอย่างกันก่อนได้นะคะใน Uncharted ค่ะ
There are places out there you can't find on any map. They're not gone. They're just lost.
Oh my God.
I shouldn't have come out to play with the big boys, Ian, because you're about to get a proper Scottish welcome.
What?
Oh, crap!
Uncharted นำแสดงโดยทอม ฮอลแลนด์ มาร์ค วอลเบิร์ก แอนโตนิโอ แบนเดรัส และโซเฟีย อาลี กำกับการแสดงโดยรูเบน ไฟเชอร์ เริ่มฉายปีหน้าค่ะ
Coming soon.
ทุกคนมี magic ค่ะโกโก้ แต่สำหรับมิราเบลนะคะ หญิงสาวธรรมดาแต่พิเศษคนนี้เป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ ที่ไม่มีเวทมนต์เหมือนกับคนอื่นๆ เธอก็เลยพยายามที่จะค้นหาให้ได้ว่าจริงๆแล้วเธออาจจะมีความพิเศษซ่อนอยู่แต่ยังไม่เปิดเผยก็ได้ค่ะ จนกระทั่งนะคะมีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นกับครอบครัวกับหมู่บ้านของเธอ ในตอนนั้นเองค่ะทำให้เธอนั้นได้รู้ว่าความธรรมดาธรรมดาของเธอนี่แหละค่ะ กลับเป็นสิ่งเดียวที่จะช่วยทุกคนไว้ได้ หรือนี่เองจะเป็นความพิเศษของเธอ ถ้าอยากรู้ต้องไปดูนะคะใน Encanto เมืองเวทมนต์คนมหัศจรรย์ค่ะ
Many years ago, this candle blessed our family with a miracle. Our house, our casita, came to life with magic.
But at least I'll have a friend. Nope, he flew away immediately. Quitter! Hmm.
Encanto เมืองเวทมนต์คนมหัศจรรย์ พากย์เสียงโดยสเตฟานีเบียทริส ไดแอนเกเรโร และวิลเมอร์ วอเดรามากำกับโดยเจเรดบุชและไบรอนฮาร์เวิร์ดฉายแล้ววันนี้ค่ะ มาดูหนังบู๊เขย่าขวัญกันบ้างนะคะ กับเรื่องราวของแอนนานักฆ่าฝีมือฉกาจที่ต้องตามเก็บกวาดล้างแค้นให้กับมูดี้ชายผู้เป็นนักฆ่าในตำนาน ที่เลี้ยงดูเธอมาให้เป็นทั้งคนในครอบครัวและก็ลูกศิษย์ด้วยค่ะ หลังจากที่มูดี้นะคะผิดใจกับเรมแบรนด์นักฆ่ารุ่นเก่าอีกคนหนึ่งจนกลายมาเป็นความบาดหมางและตามหมายหัวกันทำให้เธอนั้นต้องทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องเขานั่นเองค่ะ จะมันจะบู๊กันแค่ไหนนะคะ รอดูกันได้ใน The Protege เธอรหัสสังหารค่ะ
Most people are good. Some people are bad.
I'd really like to see you again under different circumstances.
These are the best circumstances you'll ever see me in.
The Protege เธอรหัสสังหาร นำแสดงโดยแม็กกี้คิว ซามูเอล แจ็กสัน ไมเคิล คีตัน และโอลีเฟปเปอร์ กำกับการแสดงโดยมาร์ติน แคมเบล ฉายแล้ววันนี้ค่ะ ไปดูหนัง thriller เขย่าขวัญกันต่อเลยดีกว่านะคะกับผลงานชิ้นใหม่ของสาวซอเยจิน ในบทบาทของซูจิน หญิงที่กำลังเผชิญกับปัญหาสุขภาพ ต้องสูญเสียความทรงจำจากการประสบอุบัติเหตุรุนแรง แต่หลังจากที่เธอนั้นพยายามที่จะกลับมาใช้ชีวิตให้เป็นปกติกับสามี ภาพต่างๆก็เริ่มกลับมา แต่มาในรูปแบบของภาพหลอนเกี่ยวกับการตายของเพื่อนบ้าน และในทุกๆเหตุการณ์นั้นล้วนเกี่ยวข้องกับสามีของเธอทั้งนั้นเลยแหละค่ะ สามีที่เธอรู้จักกำลังจะกลายเป็นคนแปลกหน้า เธอจะทำยังไงไปหาคำตอบกันได้นะคะใน Recall ค่ะ
아니야. 물은 좋아했었어. 자, 힘 빼봐. 내가 잡아줄게. 바뀐 거 아니야? 바뀐 거 아니야? 바뀐 거 아니야?
당신 누구야?
Recalled นำแสดงโดยซอเยจี คิมคังอู คิมคังฮุน และยอมเฮรัน กำกับการแสดงโดยซอยูมิน ฉายแล้ววันนี้ค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ โปรแกรมหนังในสัปดาห์นี้ยังมีหนังที่เข้าฉายอีกนะคะ จะมีเรื่องอะไรบ้างตามน้ำมาพร้อมๆกันเลยค่ะ คอหนังที่ชอบเรื่องลุ้นเรื่องตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ จัดไปเลยค่ะกับ Great White ฉลามขาวเพชฌฆาต กับกลุ่มแก๊งที่ต้องหนีเอาตัวรอดจากเจ้าถิ่นฉลามขาว ที่บุกจู่โจมมนุษย์ที่อยู่ผิดที่ผิดเวลานั่นเองค่ะ พวกเขาต้องเจอกับภัยที่มาจากรอบด้านท่ามกลางมหาสมุทรกว้างใหญ่ที่แทบมองไม่เห็นทางออก และสุดท้ายแล้วพวกเขาจะเป็นยังไงต้องไปชมกันนะคะ ต่อกันด้วยแอนนิต้า เสียงนี้ที่โลกต้องรัก เรื่องราวของเหมยเยี่ยนฟาง ราชินีผู้เป็นตำนานเพลงป๊อปของฮ่องกงยุค แปดสิบ และ เก้าสิบ กับเส้นทางชีวิตการขึ้นมาเป็นดาวของเธอที่ไม่อาจมีใครทดแทนได้
我將我自己嫁咗俾你哋，
เส้นทางที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทั้งสุขและทุกข์
嫁俾音樂，
รวมไปถึงความรักและมิตรภาพที่เราจะได้เห็นกันทั้งหมดเลยค่ะ
嫁咗俾舞台。
และอีกเรื่องค่ะ เรื่องนี้ได้รับเลือกเป็นตัวแทนหนังเกาหลีเข้าชิงออสการ์ในสาขาภาพยนตร์ต่างประเทศปี สองพันยี่สิบสอง เรื่อง Escape from Mogadishu หนีตายโมกาดิชู แอคชั่นดราม่าอิงจากเรื่องจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์สงครามกลางเมืองในโมกาดิชูโซมาเลียช่วงยุค เก้าสิบ ฮันชินซอง ทูตประจำสถานทูตเกาหลีใต้กับภรรยา และคังแดจิน ที่ปรึกษาสถานทูตเกาหลีเหนือกับเหตุการณ์ในตอนนั้นที่หันไปพึ่งใครไม่ได้ พวกเขาก็เลยต้องหันหน้ามาร่วมมือกัน เพื่อพาผู้คนจากสถานทูตทั้งสองแห่งหลบหนีให้ได้ค่ะ
You better leave or my brothers will be back for you.
경찰들도 다 내뺐는데 무슨 배짱으로 이러네?
ถ้าพูดถึงคนที่มีพลังพิเศษแล้วก็จริงๆก็มีหนังอยู่หลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าแต่ว่าใน True ไอ ดี นั้นจะมีเรื่องไหนที่นำเลือกให้คุณผู้ชมได้ดูกันจะตรงกับใจกันบ้างหรือเปล่าไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะกับช่วง True ไอ ดี Playlist ค่ะ เริ่มด้วย Miss Peregrine's Home for Peculiar Children บ้าน Peregrine เด็กสุดมหัศจรรย์ปี สองพันสิบหก เรื่องราวของบ้านพักสำหรับเด็กพิเศษที่ซ่อนอยู่ในเวลาคู่ขนานค่ะ เจคได้ค้นพบเงื่อนงำสู่ความลับของสถานที่แห่งนี้ และพบว่ามีอันตรายซุ่มซ่อนอยู่ในรูปแบบของศัตรูผู้ทรงพลัง เขาจึงต้องค้นหาคำตอบเพื่อหยุดยั้งก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปค่ะ
Jake, come and play.
You were born to protect us. Promise me one thing. Look after them, Jake.
I promise.
ต่อกันด้วยเรื่องนี้ที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะกับ Harry Potter ทั้ง เจ็ด ภาคกันเลยค่ะกับเรื่องราวของเด็กชายผู้รอดชีวิตที่ต้องเผชิญกับโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้แล้วการผจญภัยที่แสนจะอันตรายและมิตรภาพความรักที่เกิดขึ้นใครที่กำลังเบื่อๆนะคะแนะนำว่าเข้าไปดูกันได้ยาวๆเลยนะคะ True ไอ ดี มีครบทุกภาคเลยค่ะ
The tournament brings together three schools
I love it when they do that.
for a series of magical contests.
You must not fail.
You need us, Harry.
Fight back, you coward! From each school, a single student is chosen to survive three dangerous tasks. Only one will go down in history. Only one wins eternal glory.
Swear to me you won't go looking for Black. Why would I go looking for someone who wants to kill me?
That no magic's to be used between the classes in the corridors.
Petrificus Totalis.
I think it is clear that we can expect great things from you.
และอีกเรื่องนะคะไปดูแม่มดกันบ้างค่ะกับ Beautiful Creatures แม่มดแคสเตอร์ปี สองพันสิบสาม เมื่ออีธานค่ะเด็กหนุ่ม high school ตกหลุมรักสาวในฝันที่หมายถึงสาวที่อยู่ในฝันจริงๆนะคะแต่ยังไม่เคยเจอหน้ากันจริงๆเลยแต่แล้ววันหนึ่งก็เหมือนว่าความฝันของเขาจะเป็นจริงเมื่อลีน่าสาวในฝันได้ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองเดียวกันกับเขาและนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนไปตลอดกาลของพวกเขาแต่จะเป็นเพราะอะไรนั้นต้องไปดูกันค่ะ
Wasn't I the same before I was claimed? And look at what I am now.
และนี่ก็เป็นเพียงแค่เล็กๆน้อยๆนะคะที่นำเลือกไว้คุณผู้ชมได้ดูกันในวันนี้ค่ะสำหรับ True ไอ ดี Playlist ถ้าอยากดูมากกว่านี้นะคะเข้าไปเช็คดูเพิ่มเติมกันได้ทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ค่ะ
I don't believe that we have one fate and no choice.
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะกับช่วงเกมคำถามประจำสัปดาห์ค่ะมาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีจากคำถามที่น้ำถามเอาไว้ค่ะจากเรื่อง The Green Knight ศึกโค่นอัศวินอมตะกับคำถามที่น้ำถามว่าเซอร์กาเวนมีเวลากี่ปีหลังจากรับคำท้ามาจากอัศวินผู้เขียวปริศนาและคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือหนึ่งปีนั่นเองค่ะใครตอบถูกมาลุ้นรายชื่อกันได้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณของรางวัลในครั้งนี้จากมงคลเมเจอร์ด้วยค่ะและก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะที่ดูรายการแล้วก็ร่วมสนุกกันเข้ามาค่ะยังไงก็ขอให้ติดตามต่อกันไปนานๆนะคะ Love you และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับสัปดาห์นี้นะคะที่น้ำเอามาฝากคุณผู้ชมค่ะส่วนในสัปดาห์หน้านะจะมีเรื่องอะไรมาให้ได้ดูกันอีกบ้างก็ต้องมาติดตามกันนะคะกับน้ำที่นี่เลยรายการ Coming Soon ไม่ว่าจะเป็นทาง True Vision ช่อง True Insight และช่อง True Movie Hits รวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทางกับ True for You นั่นเองค่ะส่วนวันนี้นะคะน้ำคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Coming soon.